ราะถือว่าเป็นกิจการส่วนตัวอย่างหนึ่ง ที่คุณสามารถคิดเองทำเองได้ โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากใคร งานอะไรก็ตามที่ต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของใครคนหนึ่ง คุณจะมีความก้าวหน้าไปได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้น และความมั่นคงในบั้นปลายของชีวิตของคุณนั้น จะมองเห็นชัดเจนขึ้นเมื่ออายุของคุณเข้าปีที่ ห้าสิบเจ็ด และจะมีผลมาจากการริเริ่มและการลงมือทำของคุณ ที่ได้ข้อคิดดีๆ และกำลังใจจากครอบครัวมาเป็นแรงสนับสนุนในการลงมือทำ และสุดท้ายก็คือเรื่องสุขภาพที่คุณถามถึงนั้น สุขภาพทางกายของคุณไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่อย่างใด แต่สุขภาพทางจิตเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า เพราะมันจะนำมาซึ่งความเจ็บป่วยทางกายได้ หากสุขภาพจิตของเรามีความกังวลอย่างต่อเนื่อง นั้นย่อมไม่ส่งผลดีต่อร่างกาย และมักจะทำให้เกิดความบกพร่องในระบบการย่อยอาหารของเราได้